จึ๊ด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 รายการดอกบานี้บอกสลักคู่ชงที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจรีทาอาการเป็นผู้ใหญ่อาจมีผ้าเสียงมือหามู่การบอกสูงวริกังคางรุงแรงเท่ผู้ใช้ภาษา ครูวิชานิทนานาการรับชงขชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีครูรักคำแนะนำค่ะสาขาใหม่สนับสนุนโดย ไวตานิวจากเชียร์ไทยก็ว่าได้เลยถึงสังหลาสาย พี เอส ไอ เจเนเซลการนาแห่งอนาคต สวัสดีครับผู้ชมและสู่รายการข่าวสารใหม่นะครับก็คือนะครับก็คือสามข่าวใหม่นะครับจะมาทุกวันจันทร์ที่สิบเก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับก็กูดูดีที่ตีผลนะครับอีกเช่นเคยนะครับ เสื้อสีส้นอยากได้นะครับตอนนี้ วันนี้วันจันทร์วันแน่นะครับสันดาปช่วงใหม่กันก่อนก็คือช่วงอีกหนึ่งช่วงเอาใจครับก็คือแผ่นรีวิวแผ่นซีดีรีวิวแผ่นดีซีดีปิดตานได้ช่วงข่าวข้นข่าวข้นจะเป็นคนคุ้นเคยนะครับเป็นที่น่าสนใจในติดตามชมได้ในช่วงข่าวข้นจะเป็นคนคุ้นเคยนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับปิดตามได้ในข่าวข้นจะเป็นคนคุ้นเคยครับไปเลย สวัสดีครับตอนนี้การรีวิวแผ่น วี ซี ดี คาราโอเกะ ลูกสาวกนางอัลบั้มที่สองชุดที่สอง มีโลโก้เรมิโกสีทองแล้วก็คาราโอเกะดึกสักสีออดิเชีย นะครับ วิ วีเจกามี่ซึ่งเขาใช้ตั้งแต่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ราคาปก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เอ ที ของ เอ ที เอ สีสีส้มไงนะโอเค สามปกก็คือมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองคนนี้ครับมีหนวดเลย เฉยๆแบบนี้
วี ซี ดี คาราโอเกะแต่มันสลับกันนะครับ
สลับกันเฉยๆ
มี รายชื่อเพลง
วันที่เพลงหมดสิบเพลง
นะครับ
สุขุมที่สิบมีนาคมห้าสองประเทศสินค้าเดียวซีดีวันที่ผลิตสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ห้าสอง วันจักรราชเมื่อสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อช่วง ปิดเทอมช่วงปิดภาคเรียนสอบไปภาคเทอมที่สอง ในหนังสือไม่ใช่ครับสัปดาห์หนังสือกระดาษชาครั้งที่สามสิบเจ็ด สอบใบผ้าเพอที่สอง เปิดตัวรายการบานจักริง ปิดฉาบรายการมัสคีคู่คู่เพสเปเชียล เป็นเทคปังเรตติ้งปังอันดับหนึ่ง เปิดตัวรายการบันทึกลึกลับแบบที่สอง เปิดตัวรายการ และรายการพีพัชโช และรายการเกณฑ์วัดด่วน และรายการ และเปิดนะครับปิดฉากรายการชีวิตชิงร้อยชิงล้านทเวนตี้เซนจูรี่ตับ และรายการข่าวเช้าข่าวสด เปิดตัวรายการเช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า ที่ที่กระชกศึกเพน นะครับ และก็นี่การและที่ที่ใช้เรียนดูและฟัน ที่จะเป็นใหม่ย่าทอยอห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองเพชรกกรกรเจ้าสาวเจ้าชายลูกสาวกันนางซีที่สองบริษัทเจียงไก่หมีจำกัดมหาชนคู่น่านอนสั่งเนาโยกทิ้งไม่ใช่เลยอะรอเลย แผ่นจะหน้าเหมือนกับ วี ซี ดี คาราโอเกะนะครับ ซี ดี เบอริโอเทสนะครับ มีโลโก้โทคาราโอเกะเจเอ็นวีเอ็นกามี่ วี ซี ดี วี ซี ดีซูเปอร์ดีโออาร์ไอเจกามี่เอจีเอกามิโกว่าตทและและสแตนว่าโตเกอร์เสียงและท่าฮงคาราโอเกะ แข่งนะครับ ซึ่งสภาพเต็งสิทธิ์ บ้างสีเขียวอยู่อะไรบ้างสีเขียว
โลโก้บ้านสีเขียวหมายถึง ที่ใช้
สามารถคือแค่เสียงแรกค่านะครับ เรารู้สามารถแผ่นตานี้จะถือว่า
สภาพแผ่น โอ มา เอ
ไม่ค่อยใหม่อยู่นะครับ ดูได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฟันได้อย่างแน่นอน ครับผู้ชมครับ โอ้โหที่บรรดาดัจจริตนะครับ ของเราก็ดาวรุ่งของมากอกกุใจด้วยครับนางเอกในธนะนะครับปิดตาชงกันใด ข่าวคนจะคงคุ้นเคยในช่วงข่าวคน กับเป็นคนนึงเคยครับไปดูกันเลย โมทินที่เมื่อโม
อย่างคล่องแคล่ว แบบและโชว์บทพูดในละครนางฟ้าสะใภ้พระโขนงอีกด้วย
ที่บักกนางการแสดง จากการแสดงเรื่องแรกแต่ละครเรื่อง ซึ่ง นะครับ
แม่นาคแน่ใจแล้ว
เรื่องงานหน้าสะพ้ายทักขโมงนั่นเอง
แม่นาค
เดี๋ยวช่วงหน้าครับไปก็กับโบเวลาสุขศรีกับอาเล็กนะครับติดตามกับคุณอาเล็กกับโบเวลา ปิดตาชมกันในช่วง New Update ครับ